รู้ทันมะเร็งตับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งตับกันนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ มะเร็งตับเนี่ยก็เป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในเนื้อตับเลยนะครับ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่การที่ ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C การดื่มแอลกอฮอล์หรือภาวะตับแข็งจากสาเหตุต่างๆ หรือสารพิษนะครับ ซึ่งเป็นสารอะฟลาท็อกซิน หรือภาวะธาตุเหล็กสะสมที่ตับ หรือโรคทางพันธุกรรมและเมตาบอลิกนะครับ ตรงนี้เป็นสาเหตุนะครับ และปัจจัยเสี่ยง ทีนี้อาการที่ มีการ ลักษณะอาการที่แสดงออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือมีอาการจุกแน่นท้องบริเวณใต้ชายโครงขวานะครับ อืดแน่นท้อง ท้องโต น้ำหนักลดมากผิดปกติ ตาเหลือง ตัวเหลือง เบื่ออาหารและก็อิ่มเร็วนะครับ การรักษาเนี่ย รักษาด้วยการผ่าตัดตับ การปลูกถ่ายตับ การทำลายก้อนมะเร็งด้วยความร้อน การรักษาด้วยวิธีใส่สารเคมีบำบัดเฉพาะที่ และอุดเส้นเลือดที่เลี้ยงก้อนมะเร็ง การรักษาด้วยวิธีการใช้สารกัมมันตภาพรังสี หรือการใช้ยา ซึ่งแพทย์จะพิจารณาเลือกวิธีการรักษานะครับ ขึ้นอยู่กับภาวะของผู้ป่วย ระยะของโรค และการทำงานของตับนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย คือ ลักษณะของปัจจัยเสี่ยงนะครับ อาการที่มีลักษณะเข้าข่ายอาจจะเป็นมะเร็งตับ และวิธีการดูแลรักษานั่นเองนะครับ